Toyota Corolla ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก้าวเข้าสู่เวทีอีกครั้งด้วยการอัปเดตที่ได้รับการปรับแต่งให้สมดุลระหว่างความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีสมัยใหม่และสมรรถนะที่เชื่อถือได้แม้ว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นขององค์การรีวิวเต็มรูปแบบ แต่ข้อมูลเบื้องต้นและสเปคที่เปิดเผยแล้วบ่งบอกว่าโตโยต้าจะยังคงเน้นความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัยความประหยัดน้ำมันและความสบายในการขับขี่ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูสิ่งที่คาดว่าจะได้รับในด้านตัวเลือกเครื่องยนต์ ฟีเจอร์ภายในประสบการณ์การขับขี่และภาพรวมโดยอิงจากข้อมูลล่าสุด และอย่าลืมกดติดตามช่อง เจ ดี เอ็ม ออโตส์ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และเนื้อหาลึกๆเพิ่มเติม ใต้ฝากระโปรงของโคโรลล่า สองพันยี่สิบเจ็ด คาดว่าจะใช้กลยุทธ์ระบบขับเคลื่อนแบบเดียวกับรุ่นก่อนหน้า ซึ่งหมายถึงเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรแบบ Dynamic Force ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปอนด์ฟุตมาพร้อมระบบวาล์วแปรผันคู่ของโตโยต้า Dual วี วี ที ซึ่งน่าจะเป็นเครื่องยนต์หลักของรุ่นที่ไม่ใช่ไฮบริด ส่วนรุ่นไฮบริดจะยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดแปด ลิตรผสานระบบไฮบริดให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า แต่ประหยัดน้ำมันได้ดีกว่ามาก โดยอาจทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้สูงถึง ห้าสิบ ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความประหยัด ในด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน รุ่นเครื่องยนต์เบนซินคาดว่าจะทำได้ประมาณ สามสิบสอง ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง สี่สิบเอ็ด ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงและเฉลี่ยราว สามสิบห้า ไมล์ต่อแกลลอนภายใต้สภาพขับขี่ปกติ ส่วนรุ่นไฮบริดจะทำได้ดีกว่านั้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในการขับขี่ในเมืองที่ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วย ทำให้โคโรลล่า สองพันยี่สิบเจ็ด อยู่ในระดับที่แข่งขันได้ดีในกลุ่มซีดานขนาดกระทัดรัดที่มีต้นทุนการใช้งานต่ำ ภายนอกของโคโรลล่ารุ่นใหม่นี้โตโยต้าดูเหมือนจะเลือกปรับแต่งเส้นสายให้ดูเฉียบคมและลู่ลมมากขึ้น มากกว่าจะเปลี่ยนแปลงแบบสิ้นเชิง โคโรลล่า สองพันยี่สิบเจ็ด ยังคงมีรูปลักษณ์ที่สปอร์ตและแอโรไดนามิก พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบกระจังหน้าแบบใหม่กันชนหน้าทรงสปอร์ตและล้ออลลอยขนาดสูงสุด สิบแปด นิ้วในรุ่นท็อปส่วนรุ่นล่างจะใช้ล้อขนาด สิบหก นิ้วการปรับรายละเอียดเส้นสายและโทนตกแต่งภายนอกช่วยให้ดูทันสมัยขึ้นโดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของโคโรล่า ภายในห้องโดยสารคือจุดที่เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัด โตโยต้าคาดว่าจะยกระดับคุณภาพวัสดุให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มพื้นผิวนุ่มสัมผัสสบายเบาะนั่งรองรับดีขึ้น และการจัดวางที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ผู้ขับจะได้หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วในรุ่นล่าง และขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบปรับได้ในรุ่นพรีเมียมระบบ Infotainment คาดว่าจะมาพร้อมหน้าจอสัมผัส แปด นิ้วเป็นมาตรฐาน และขนาดใหญ่ขึ้นประมาณ สิบจุดห้า นิ้วในรุ่นสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงเชื่อมต่อบลูทูธได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกัน รุ่นท็อปอาจมาพร้อมระบบเสียงพรีเมียม เจ บี แอล เก้า ลำโพงพร้อมซับวูฟเฟอร์และแอมป์ขนาด แปดร้อย วัตต์รวมถึงฟีเจอร์เสริมอย่างแท่นชาร์จไร้สายฉีพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน หลังคาซันรูฟไฟฟ้าและเบาะหนังหรือโซฟเทครุ่นพรีเมียมจะมีเบาะหน้าอุ่นปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางและการเก็บเสียงที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยขับโตโยต้าจะยังคงใช้หรือพัฒนาเพิ่มเติมจากชุด Toyota Safety Sense ซึ่งน่าจะประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินการตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจุดบอดระบบเตือนรถตัดหลังระบบไฟสูงอัตโนมัติและการจดจำป้ายจราจรฟีเจอร์เหล่านี้อาจกลายเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อยเพื่อลดช่องว่างระหว่างรุ่นพื้นฐานกับรุ่นท็อป ในด้านสมรรถนะการขับขี่โคโรลล่า สองพันยี่สิบเจ็ด มุ่งเน้นความนิ่งนุ่มนวลและมั่นใจมากกว่าความสปอร์ตระบบการสะเทือนหน้าจะถูกปรับจูนให้เน้นความสบายในการขับขี่ ลดแรงสะเทือนจากพื้นถนนพวงมาลัยให้ความรู้สึกเบาและเหมาะสำหรับการขับในเมือง อัตราเร่งของรุ่นเบนซินเพียงพอสำหรับการเดินทางประจำวันและการแซงบนทางด่วน แต่ไม่ถึงกับเร้าใจส่วนรุ่นไฮบริดจะเน้นความนุ่มนวลและประหยัดพลังงาน โดยอาศัยแรงช่วยจากมอเตอร์ไฟฟ้าในช่วงความเร็วต่ำ ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร ห้า คนทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้พื้นที่ศีรษะและช่วงขาที่เหมาะสม ความจุที่เก็บสัมภาระอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ลูกบาศก์ฟุตเพียงพอสำหรับของใช้ประจำวันหรือกระเป๋าเดินทางขนาดกลาง เบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการขนของ จุดแข็งสำคัญของโคโรลล่า สองพันยี่สิบเจ็ด ยังคงเป็นมูลค่าขายต่อและชื่อเสียงด้านความทนทาน โตโยต้าเป็นที่รู้จักมายาวนานในฐานะซีดานขนาดเล็กที่เชื่อถือได้ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและความนิยมกว้างขวางช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์นี้ ต้นทุนการบำรุงรักษาต่ำระบบขับเคลื่อนที่พิสูจน์แล้วและเครือข่ายอะไหล่ขนาดใหญ่ล้วนส่งเสริมความมั่นใจให้กับเจ้าของรถ จากรีวิวที่คาดว่าจะออกมาในอนาคต เสียงชื่นชมมักจะพูดถึงความประหยัดน้ำมัน ฟีเจอร์ครบในราคาที่คุ้มค่าและความสบายที่ดีขึ้นส่วนข้อสังเกตอาจอยู่ที่การขับขี่ที่ไม่เร้าใจนัก การควบคุมที่ออกแนวอนุรักษ์และสมรรถนะที่ยังไม่เท่าคู่แข่งที่เน้นความสปอร์ต แต่สำหรับผู้ใช้ส่วนใหญ่จุดแข็งด้านความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือถือว่าเพียงพอที่จะชดเชยข้อด้อยเหล่านี้ เมื่อเปรียบเทียบสิ่งที่โคโรลล่า สองพันยี่สิบเจ็ด มอบให้ถือว่าเป็นรถที่ครบเครื่องในทุกด้าน ทั้งความประหยัดความปลอดภัยการเชื่อมต่อเทคโนโลยีความสบายและความคุ้มค่าในระยะยาวมากกว่าจะเน้นความสปอร์ตสำหรับผู้ที่มองหารถประจำวันใช้งานง่าย เชื่อถือได้และมีฟีเจอร์ทันสมัยโคโรลล่ารุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆอย่างแน่นอนเมื่อรีวิวการขับจริงออกมาเต็มรูปแบบ เราจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันขับอย่างไรในชีวิตประจำวัน ระบบใหม่ทนทานแค่ไหนแอร์ละมันจะพัฒนา ตำนานโคโรล่าต่อไปได้เพียงใด หากคุณชอบการรีวิวนี้และต้องการชมการทดสอบขับจริง การเปรียบเทียบฟีเจอร์และบทรีวิวในสถานการณ์ใช้งานจริง อย่าลืมกดติดตามช่อง เจ ดี เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับโคโรลล่า สองพันยี่สิบเจ็ด และรถรุ่นอื่นอีกมากมาย